เราก็คิดว่าเราสามารถเอาความรู้มาช่วยพัฒนาได้ เช่น เราสามารถลดแรงงานได้นะ เราสามารถเปิดปิดน้ำได้โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดปิดที่สวนเอง เราสามารถมอนิเตอร์ได้จากทางที่บ้านเลย เราไม่ต้องยุ่งออกไปทางสวน ทุกวันเพราะเรามีไป5-6สวนเนี่ย ถ้าเราจะไปสวนทุกวันทุกวันเราก็เหนื่อยแย่ แล้วมันก็ใช้คนงานเยอะ เราก็เลยคิดที่จะเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนเริ่มเอาเทคโนโลยีเข้ามาทำจะเปิดปิดน้ำจะใช้รถตัดหญ้า จะ อะไรอะวัดค่าต่างๆในสวน เราก็ทำให้สวนเราเนี่ยทำแบบเหมือนกับว่าแม่นยำขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ได้ผลผลิตดีขึ้น ที่สำคัญคือลดต้นทุนได้เยอะมากในปีแรกเลยครับ Background ก่อนหน้านี้ผมเป็นวิศวกรเคมีปิโตรเคมีแล้วก็พลังงานทดแทนครับ ผมเป็นวิศวกรเนาะตอนแรกแล้วก็ พอดีทำงานไปเรื่อยๆแล้วรับโครงการของทางหลายๆส่วนเนี่ยแล้วมันไม่ได้มาจอยกับภาคเกษตรมากขึ้นโครงการหลังๆเนี่ยคือเราไปช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศเลยตั้งแต่ภาคอีสานลงไปจนถึงภาคใต้นะครับแล้วเราเห็นโอกาสเห็นช่องทางว่าเราน่าจะเอาความรู้ที่เรามีมาช่วยพัฒนาวงการนี้นะก็เลยตัดสินใจกลับมาทำเกษตรกรแบบที่วิศวกรกลับมาทำครับตอนนี้ก็คือทำสวนเต็มรูปแบบเลยสวนทุเรียนมังคุดลองกองเงาะ โกโก้ครับแล้วก็จะมีปั๊มอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้ครับ จริงๆตอนแรกเรากลับมาเนี่ยมันก็เป็นสวนทุเรียนปกติจริงๆถ้าจะเป็นสวนทุเรียนกับมังคุดเพียวๆเลยที่มีการทำการเกษตรแบบทั่วไปเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วนะเขาก็จะแค่ทำสวนให้ได้ผลผลิตแต่ไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนการผลิตไม่ได้คำนึงถึงความเหนื่อยล้าไม่ได้คำนึงถึงความแม่นยำอะไรแบบเนี้ยเราก็คิดว่าเราสามารถเอาความรู้มาช่วยพัฒนาได้เช่นเราสามารถลดแรงงานได้นะ เราสามารถเปิดปิดน้ำได้โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดปิดที่สวนเอง เราสามารถมอนิเตอร์ได้จากทางที่บ้านเลยเราไม่ต้องยุ่งออกไปทางสวน ทุกวันเพราะเรามีไป5-6สวนเนี่ยถ้าเราจะไปสวนทุกวันทุกวันเราก็เหนื่อยแย่แล้วมันก็ใช้คนงานเยอะ เราก็เลยคิดที่จะเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนเริ่มเอาเทคโนโลยีเข้ามาทำจะเปิดปิดน้ำจะใช้รถตัดหญ้าจะ อะไรอะวัดค่าต่างๆในสวน เราก็ทำให้สวนเราเนี่ยทำแบบเหมือนกับว่าแม่นยำขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ผลผลิตดีขึ้นที่สำคัญคือลดต้นทุนได้เยอะมากในปีแรกเลยครับ เราสบายใจแล้วว่าเราจัดการพร้อมแล้วมันจะมีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นทีเนี้ยเวลาพวกนี้มันมีค่ามากในชีวิตเราผมได้มีเวลาไปเรียนแพทย์แผนไทยเพิ่ม ตอนนี้ก็จะมาเป็นคุณหมอแพทย์แผนไทยแล้วผมก็ได้สะสมสมุนไพร300-400 ชนิดเลยในสวนเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะรู้ว่าเราป่วยเป็นอะไรในทุกๆโรคแล้วเราควรจะใช้ยาในตำรับไหนมาจัดการอันนี้เราก็จะลดต้นทุนการไปหาหมออีกแหละทีนี้ผมก็มองว่า ข้อเสียหรือของที่มันจะเสียในสวนเราอะปกติเราต้องไปทิ้งตอนนี้ผมเพิ่มลายขึ้นมาอีกเยอะมากนะทั้งลาย biochar biomass ไบโอแก๊สไบโอดีเซลขยะพลาสติกที่เรากินของกันเหลือๆมาหรือสั่งของมาเนี่ยผมเอาไปเผาออกมาเป็นน้ำมันน้ำมันนี้ก็เอามาใส่ในเครื่องตัดหญ้ากลับมาใช้ในสวนอีก กิ่งแขนงมังคุดทุเรียนที่เราแต่งไปในทุกๆปีที่จะต้องทิ้งไปให้มันเป็นขยะนะผมก็เอากลับเข้ามาเป็น biochar biochar นี่ก็เป็นวัสดุปลูกชั้นดีเป็นสารที่สะอาดแล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้กลับมาไล่แมลงในสวนอีกแบบเนี้ยแล้วจนสุดท้ายมันมาถึงการแปรรูปผลผลิตของในสวนที่มัน เหมือนกับว่าเราทำของเป็นเกรดเนาะสัตว์เกรด A เกรด B อะไรแบบเนี้ยถ้ามันตกเกรดมันจะไม่ได้ราคาก็เลยถ้าเราเอามาแปรรูปเนี่ยมันจะทำให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นผมก็มีเวลาทำลายผลิตลายแปรรูปออกมามีเวลาทำมาตรฐานให้มันได้อย.แล้วก็พัฒนาของต่างๆทั้งทุเรียนมังคุดกล้วยจนตอนนี้มาจับในเรื่องผำทุกอย่างองค์รวมพวกนี้เราทำได้มาตรฐานปุ๊บเราทำได้ถึงต่อยอดไปส่งออกได้แล้วครับตอนนี้ครับก็จะมี เป็นทุเรียนทอดที่ทำส่งออกอยู่แล้วตอนนี้ก็จะเป็นผงผำเนี่ยตอนนี้เป็นตัวเอก เรียกได้ว่าเป็นตัวเอกของประเทศเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นผมเป็นคนแรกที่ได้มาตรฐานด้วยแล้วก็ทำให้มันออกมาเหมือนมัทฉะกรีนทีเลย มันคือ superfood มันคือ future food แล้วเราก็มาหาข้อมูลแล้วไม่มีคนเลี้ยงไม่มีคนรู้จักแต่คุณค่าของมันสูงมากนะแต่มูลค่าของมันต่ำนิดเดียวถ้ามองเป็นกราฟหุ้นคือ ราคามันยังไม่มาถ้าเราช้อนตั้งแต่ตอนนี้เรามีโอกาสที่จะ ต้นทุนต่ำแล้วเราพอเราจับมาปุ๊บเราก็ทำการเลี้ยงทดลองการเลี้ยงหาปัจจัยการเลี้ยงแล้วก็หาสภาวะที่เหมาะสมในการเลี้ยงของเขาครับแล้วก็เริ่มลองขายจนสุดท้ายแล้วผมขอมาตรฐานได้เป็นมาตรฐานการเลี้ยงของผำ GAP คนแรกของประเทศพอได้ปุ๊บเนี่ย บริษัทที่ซุ่มอยู่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการทำงานสุขภาพอะไรเงี้ยเข้าหา มันก็เลยมีคนมาให้แสงมีคนมาให้ค่ามีกระแสเข้ามาจนตอนเนี้ยต่อยอดหน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมพัฒนา จนมีโอกาสที่จะส่งออกไปต่างประเทศได้หลายประเทศแล้วครับตอนนี้ครับ สิ่งที่ผมทำนอกจากการแสวงหาความรู้แล้วผมยังทำให้ความรู้กับคนอื่นด้วย ตอนนี้ที่นี่เราจัดเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ ทั้งเรื่องของ smart farm ทั้งเรื่องของการจัดการสวน เรื่องของเทคโนโลยี และเรื่องของการแปรรูปด้วย ตอนนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เขาเรียกว่าศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดจันทบุรีเลยครับ คือของผมเนี่ยเป้าหมายคือผมอยากจะทำการเกษตรให้ไม่เหมือนการเกษตร อยากทำการเกษตรให้เหมือนกับเราเป็นนักเล่นหุ้น อยากทำเกษตรให้เหมือนกับการเป็นนัก cast เกม มันทำให้มุมมองของการทำการเกษตรของคนสมัยเนี้ยหรือเด็กยุคเนี้ยถ้ามาเห็นแบบนี้นะ มันจะเปลี่ยนไป แล้วถ้าสมมุติว่าเขาคิดเหมือนอย่างที่ผมคิด แล้วเขาไปเรียนรู้สั่งสมประสบการณ์ แล้วเขามีโอกาสกลับมาที่บ้านเกิด พี่ลองคิดดูว่าถ้าหนึ่งจุดอย่างของผมที่เป็นจุดเรียนรู้ตอนเนี้ยนะ แล้วมีอย่างเงี้ยอีกเป็นสิบสิบจุดอะในตำบลในอำเภอในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย มันจะเริ่มพัฒนาตั้งแต่ชุมชนเล็กๆ อนาคตประเทศเราก็พัฒนาได้จากเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดแบบนี้ครับ